สวัสดีครับ ผมนายเนติธรเต็มอุ่น คู่โปรเจกต์กับนายสัญลักษณ์วิริยะธรรมเจริญ จะมานำเสนอโปรเจกต์เรื่องเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ ในหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาจารย์ภาควิชา วิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ รองศาสตราจารย์ ดรวันชัยไพจิตรโรจนาครับ และอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมเป็นอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์จากคณะวิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวสันต์ไมอักรีครับ ที่มาและความสำคัญของปัญหาครับ เครื่องจำลองแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือเครื่องที่ใช้สำหรับจำลองแสงอาทิตย์ขึ้นมาครับ ใช้สำหรับวิจัยสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับแสงครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับแสงครับ หรือว่าด้านพฤกษศาสตร์ โดยในปัจจุบันนะครับเครื่องจำลองแสงอาทิตย์นะครับ มีราคาที่สูงมากทำให้กลุ่มนักวิจัยขนาดเล็กหรือกลุ่มคนทั่วไปนะครับ ไม่สามารถครอบครองได้ ดังนั้นจึงทำให้เรานะครับเกิดความคิดในการที่จะสร้างเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ขึ้นมาด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี แทนที่จะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจน ตามที่มีขายตามท้องตลาด เพื่อลด cost ให้ถูกลงนะครับ และนำระบบ ไอ โอ ที นะครับมาประยุกต์ใช้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเพิ่มความละเอียดและความแม่นยำในการปรับค่าครับผม ขั้นตอนการดำเนินงานครับ หนึ่ง. ออกแบบโครงสร้างและระบบควบคุมเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ครับ สอง. ออกแบบโปรแกรมควบคุมเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ สาม. ประกอบเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ครับ สี่. นำเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ไปวัดค่าความเข้มแสงของแต่ละสเปกตรัมครับ โดยเรานะครับได้ขอความร่วมมือทำการวัดค่าความเข้มแสงนะครับกับทาง สวทช ครับผม และนี่คือผลการทดสอบการทำงานของเครื่องจำลองแสงอาทิตย์นะครับผม ก็จะแสดงออกมาเป็นกราฟ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มแสงกับความยาวคลื่นของแสงนะครับของเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ด้วยหลอด แอล อี ดี มาเทียบกับกราฟ ค่าความเข้มแสงตามมาตรฐาน เอ เอ็ม หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือเป็นกราฟสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราจะนำจุดของทั้งสองกราฟนะครับมาคำนวณหาค่าความคลาดเคลื่อน และคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ความใกล้เคียงครับผม โดยผลสรุปนะครับ พบว่าการสร้างเครื่องจำลองแสงอาทิตย์จากหลอด แอล อี ดี นะครับจำนวน สิบเก้า หลอดนะครับ สามารถสร้างขึ้นได้จริงครับ มีความใกล้เคียงของค่าสเปกตรัมนะครับ ใกล้เคียงกับแสงอาทิตย์มาตรฐาน เอ เอ็ม หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยช่วงความยาวคลื่นตั้งแต่ สองร้อยหกสิบ จนถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า นาโนเมตรครับ และสามารถนำระบบ ไอ โอ ที นะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ควบคุมระบบเครื่องจำลองแสงอาทิตย์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ โดยมีข้อเสียนะครับคือมีระบบปฏิบัติการนะครับเป็นการควบคุมแบบระบบ ไอ โอ ที ทั้งหมด ซึ่งจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ดังนั้นถ้าหากปฏิบัติงานในที่ที่ไม่มี Wi-Fi เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานเครื่องได้ และเครื่องจำลองแสงอาทิตย์เครื่องนี้นะครับมีช่วงว่างความยาวคลื่นนะครับอยู่หลายช่วงที่เป็นช่วงที่กว้างจนเกินไปครับทำให้แสงที่จำลองออกมานะครับมีสเปกตรัมที่ไม่สม่ำเสมอเหมือนกับค่าแสงอาทิตย์มาตรฐานครับ โดยข้อเสนอแนะในการพัฒนารุ่นต่อไปนะครับคือควรเพิ่มหลอดไฟ แอล อี ดี ให้ครอบคลุมมากกว่านี้ครับหรือเว้นช่วงความยาวคลื่นนะครับไม่ห่างจนเกินไป เพื่อให้ความเข้มของสเปกตรัมนะครับมีความใกล้เคียงกับแสงมาตรฐาน เอ เอ็ม หนึ่งจุดห้า เพิ่มมากขึ้น และเปลี่ยนจากระบบ ไอ โอ ที ทั้งหมดนะครับ ให้เสริมระบบแมนนวลเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาการปฏิบัติงานในที่ที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ครับผม